สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ขอประเดิมข่าวแรกด้วยข่าวของเวอร์จิล ฟานไดค์ที่เจ้าตัวอาจจะต้องโดนโทษแบนเพิ่มอีกหนึ่งเกม จากกรณีที่เจ้าตัวนั้นโดนใบแดงในเกมที่ลิเวอร์พูลพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด จากการเข้าสกัดใส่อเล็กซานเดอร์อิซักครับ โดยล่าสุดได้มีการเปิดเผยถึงบทสนทนาของจอห์นบรูคผู้ตัดสินในสนาม กับผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ ในจังหวะเหตุการณ์ดังกล่าว และแน่นอนว่ามีการเปิดเผยคำพูดที่เวอร์จิล ฟานไดค์ใช้พูดกับจอห์นบรูคด้วยเช่นกัน โดยสถานการณ์ดังกล่าวทางด้านจอห์นบรูคผู้ตัดสินได้พูดโดยตรงกับฟานไดค์ว่า ทาง วี เอ อาร์ กำลังตรวจสอบอยู่และเห็นได้ชัดว่ามันเป็นการฟาวล์ที่ชัดเจน พวกเขาเพิ่งจะเริ่มต้นตรวจสอบในจังหวะนี้ แล้วคุณอย่าทำอะไรโง่ๆฟังนะ คุณจะถูกส่งตัวออกไป เว้นเสียแต่ว่าอีซักนั้นจะอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้าเท่านั้น ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นแบบนั้น โดยหลังจากนั้นทางด้านของ วี เอ อาร์ ก็ได้ยืนยันว่าอีซักนั้นไม่ได้อยู่ในตำแหน่งล้ำหน้า และทางด้านของจอห์นบุ๊คผู้ตัดสินก็ได้ยืนยันกับฟานไดว่าใบแดงที่เขาได้รับนั้นมันถูกต้องแล้ว เขาจะต้องออกจากสนามไป ซึ่งแน่นอนว่าฟานไดนั้นไม่พอใจ ถึงกับตะคอกใส่บุ๊กไปว่า แม่งเอ้ยมันเป็นการตัดสินใจที่โคตรตลกเลย ตามรายงานจากมิลเลอร์ฟุตบอลครับ ส่วนทางด้านของฮาร์เวิร์ดเว็บอดีตผู้ตัดสินได้สนทนาวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้น จากการตัดสินร่วมกับพิธีกรอย่างไมเคิลโอเว่น และเขาเชื่อว่าการที่ผู้ตัดสินบรูคนั้นทำถูกต้องแล้ว ที่ได้ไล่กัปตันทีมของลิเวอร์พูลออกจากสนามไปด้วยใบแดงใบนั้น เราคิดว่ามันเป็นการสื่อสารที่ดี เมื่อกล่าวถึงจังหวะการฟาวล์ซึ่งจอห์นบรูคทำได้ดี และเราได้เห็นว่าฟานไดค์นั้นพยายามที่จะเล่นบอล แต่การที่เขาจะถึงบอลนั้นมันต้องเตะผ่านไปโดนเท้าของอีซักก่อน นี่เท่ากับว่าเป็นการขัดขวางโอกาสในการทำประตู ฮาร์เวิร์ดเว็บกล่าว เขาอยู่ใกล้กับประตูและเขากำลังจะควบคุมบอลได้ ซึ่งดูจะง่ายดายและกำลังจะหลุดเข้าไปยิง ซึ่งตรงนั้นไม่มีกองหลังรายอื่นที่จะวิ่งมา cover ได้ทันแล้ว ฟานไดค์ไม่ได้ถูกปกป้องจากความจริงที่ว่าหากมันเกิดในกรอบเขตโทษมันคงจะเป็นแค่ใบเหลืองเท่านั้น เพราะความพยายามในการจะเล่นบอลหรือการเข้าช่วงชิงบอล แต่จังหวะนี้มันเกิดขึ้นนอกกรอบเขตโทษ ดังนั้นยังไงจังหวะนี้มันก็ต้องเป็นใบแดงตามกฎของ ดี โอ จี เอส โอ หากเหตุการณ์เกิดขึ้นนอกกรอบเขตโทษแม้ว่ากองหลังคนนั้นพยายามที่จะเล่นบอล ไม่ได้ตั้งใจที่จะเล่นคน ซึ่งนั่นคือสิ่งที่ฟานไดค์ทำ ความจริงก็คือเขาทำฟาวล์ ซึ่งหมายความว่าเขาจะต้องโดนใบแดงตามกฎนี้ ตามสถานการณ์ที่ว่านี้ มันชัดเจนโดยไม่ต้องเถียงกันอีก ฮาร์เวิร์ดเว็บอดีตผู้ตัดสินชื่อดังให้สัมภาษณ์ครับ ส่วนสุดท้ายแล้วเวอร์จิล ฟานไดค์จะต้องโดนแบนอีกหนึ่งนัดหรือเปล่า ยังต้องรอประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะครับ ส่วนข่าวต่อไปมาอัปเดตเรื่องของดีลของซาลาห์ที่ทางด้านทีมซาอุนั้นยื่นซื้อตัวกันนะครับ โดยงานนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะเบาใจได้มากขึ้น ว่าตัวรุกคนสำคัญของทีมอย่างโมฮัมเหม็ดซาลาห์นั้น จะไม่ย้ายไปค้าแข่งยังซาอุดีโปรลีก ก่อนที่จะปิดตลาดซื้อขายนักเตะในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ผลสืบเนื่องมาจากความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างอียิปต์บ้านเกิดของแข้งวัย สามสิบเอ็ด ปีกับซาอุดิอาระเบีย แย่ลงเรื่อยๆตลอดทศวรรษที่ผ่านมาครับ โดยรายงานจาก The Athletic ได้ต่อความคืบหน้าของข่าวซาลาห์ซึ่งเป็นเป้าหมายการเสริมทัพของอัลอิติฮัดถึงขั้นที่มีกระแสข่าวว่าตัวแทนของทีมเศรษฐีซาอุนั้น เดินทางมาที่ประเทศอังกฤษเพื่อปิดดีลมูลค่ารวม สองร้อย ล้านปอนด์ให้ทันเดดไลน์ อย่างไรก็ตามทางสื่อของฝั่งอังกฤษมองว่าโอกาสที่กัปตันทีมชาติอียิปต์จะสละเครื่องแบบหงส์แดงในเวลานี้นั้น เป็นไปได้ยากมาก โดยเหตุผลแรกก็คือลิเวอร์พูลสโมสรต้นสังกัดของเขานั้นหวงแหนแข้งชาวอียิปต์รายนี้เป็นอย่างมาก ส่วนอีกเหตุผลสนับสนุนก็คือความเป็นปฏิปักษ์ของประเทศอียิปต์และประเทศซาอุดิอาระเบีย นับตั้งแต่ที่ฝ่ายแรกเกิดการปฏิวัติเมื่ออาหรับสปริงในปี สองพันสิบเอ็ด เป็นต้นมา โดยความขัดแย้งนี้รุนแรงขึ้นเมื่อปี สองพันสิบสอง มีการประท้วงปิดล้อมสถานทูตของซาอุตามเมืองใหญ่ของอียิปต์ทั้งกรุงไคโร สถานกงสุลหน้าเมืองอเล็กซานเดรีย และสุเอซ ตอบโต้ที่ชาติเศรษฐีน้ำมันนั้นกักขังนักกฎหมายสัญชาติอียิปต์ อาเมดอัลกิซาวี จากนั้นถึงแม้ว่าจะมีความพยายามฟื้นความสัมพันธ์ทางการทูต ไม่ว่าระดับบิ๊กของสองชาตินั้นผลัดกันเป็นฝ่ายเยี่ยมเยือน การสนับสนุนเงินทุนจากซาอุในด้านของการศึกษาในการพัฒนาประเทศอียิปต์เป็นต้น หรือการอำนวยความสะดวกแก่ผู้เดินทางเข้าออกระหว่างทั้งสองชาติ ที่สามารถซื้อวีซ่าได้มาถึงปลายทางโดยไม่ต้องทำเรื่องล่วงหน้า ทำให้เกิดทิศทางที่ดีขึ้น แต่อย่างไรก็ตามความหวาดระแวงของโจทก์เก่าตรงข้ามฝั่งทะเลแดงนั้นก็ยังคงหลงเหลืออยู่ ดังนั้นการที่จะปล่อยซาลาห์ชาวอียิปต์ให้ไปค้าแข้งที่ซาอุดิอาระเบียนั้น มันก็เหมือนกับเสียศักดิ์ศรีชาติที่เปลี่ยนไปด้วยประวัติศาสตร์ มันจึงยากที่จะเกิดขึ้นในตลาดรอบนี้ ต่อให้มีการกองเงินเป็นภูเขาให้กับลิเวอร์พูลและซาลาห์ก็ตามครับ โดยล่าสุดก็ได้มีข่าวยืนยันมาว่าอัลอิติฮัดนั้น เตรียมที่จะยื่นข้อเสนอที่สูงถึง สองร้อยสิบห้า ล้านปอนด์ให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาภายในวันนี้ ด้านซาลาห์ก็ได้ขอเลื่อนการรายงานตัวรับใช้ทีมชาติ เพื่อรับฟังข้อเสนอนี้แล้วครับ โดยทางด้านของลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูลได้ออกมาตีข่าวว่าในตอนนี้เริ่มมีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนออกมาจากทางด้านของสโมสรอัลอิติฮัด หลังจากที่ในตอนนี้ตัวแทนของสโมสรแห่งนี้กำลังอยู่ที่กรุงลอนดอนเพื่อเจรจาคว้าตัวโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์กองหน้าของลิเวอร์พูลไปร่วมทีมให้ได้ ก่อนที่ตลาดซื้อขายนักเตะของลีกซาอุดิอาระเบียจะปิดตัวลงในวันที่ เจ็ด กันยายนนี้ และตามรายงานที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางอัลอิติฮัดได้เตรียมข้อเสนอจำนวน สองร้อยสิบห้า ล้านปอนด์เอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และกำลังเตรียมที่จะยื่นให้กับทางลิเวอร์พูลพิจารณาภายในวันนี้ โดยตามรายงานที่ออกมานั้นดูเหมือนว่าทางด้านของซาลาห์ยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขา และมีความตั้งใจว่าจะอยู่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไป แต่อย่างไรก็ตามตัวเขาก็อยากจะเห็นว่าตัวเขานั้นจะมีมูลค่าสูงได้มากแค่ไหน และข้อเสนอ สองร้อยสิบห้า ล้านปอนด์จะทำให้ตัวเขานั้นกลายเป็นนักเตะที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือจะเป็นเพียงแค่คำลวงที่ออกมาจากสื่อเท่านั้น แน่นอนว่าตัวของเขานั้นอยากจะพิสูจน์ข้อเสนอดังกล่าว และเอเจนต์ส่วนตัวของเขาก็พร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอที่กำลังจะเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทางด้านของ The Independent สื่อชื่อดังของเกาะอังกฤษอีกราย ก็ได้ออกมาตีข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของซาลาห์นั้นได้แจ้งกับทางสมาคมฟุตบอลทีมชาติอียิปต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ว่าตัวเขานั้นจะขออยู่ที่อังกฤษเพิ่มอีกสองวัน เพื่อรอรับฟังข้อเสนอจากอัลอิติฮัด และการขอเลื่อนกลับไปรายงานตัวกับทีมชาติอียิปต์สองวันนั้น ก็จะตรงกับวันที่ตลาดซื้อขายนักเตะของซาอุดิอาระเบียปิดตัวลงนั่นเอง โดยเชื่อว่าซาลาห์นั้นกำลังเฝ้ารอข้อเสนอจำนวนมหาศาลที่จะยื่นเข้ามาหาเขาภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้ และมีความเป็นไปได้ที่ซาลาห์นั้นอาจจะตัดสินใจอนาคตของเขาในวันนั้นเลย ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอจากทางอัลอิติฮัดที่จะยื่นเข้ามาว่ามันจะมีมูลค่าสูงจนไม่อาจปฏิเสธได้หรือเปล่า โดยตอนนี้หลายฝ่ายยังไม่ได้ออกมาฟันธงว่าซาลาห์นั้นจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลหรือไม่ เพราะขนาดเจ้าตัวเองก็ยังไม่ได้ตัดสินใจ หรือออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ดังนั้นจึงเชื่อได้ว่าข้อเสนอจากอัลอิติฮัดที่กำลังจะยื่นเข้ามาที่ลิเวอร์พูลนั้น อาจจะเป็นตัวตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับอนาคตของซาลาห์ในครั้งนี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามแฟนหงส์แดงก็อย่าเพิ่งตื่นตกใจกันไปนะครับ ว่าเจ้าตัวขออยู่อังกฤษเพื่อเจรจากับอัลอิติฮัดหรือเปล่า เนื่องจากล่าสุดได้มีภาพของซาลาห์ว่าเจ้าตัวนั้นกำลังอยู่ระหว่างเดินทางท่องเที่ยวกับครอบครัวครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ